เป็นชายอย่างฉันและมันนึกน้อยใจ ใครใครก็ไม่ออกมันช่วยมันนอกจะมีก็แรง ที่เอาไว้ไถนาหมดเรี่ยวแรงยังเข้าโรงฆ่าสัตว์ แต่มันยังได้ราคาในหนังมังสาและของคนกับควาย มันคงจะเหนียวกว่ากัน เฮ้ย อะไรเนี่ยคุณชอบ
อ่ะ
อะไรอีก
นวด
โอ้โหนวดอีกแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเขาแล้วก็ปวดไปตั้งสามอาทิตย์ยังไม่หายเลยเนี่ย
จะมาดีๆหรือมาทางน้ำตา
มาดีๆก็ได้
มานอนค่ะ คุณทอง
นอนใช่ไหม
นอน
ที่เดิมนะ
ให้สบาย จะบ้าหรือไงเล่นเป็นเด็กๆไปได้นอนคว่ำสิ
เอ้าก็บอกให้นอนก็นอนแล้วไง
นอนคว่ำ
เรื่องมากเหรอเรื่องมากเหรอ โอ้โหนอนคว่ำนอนคว่ำนอนคว่ำ
คว่ำ
โอ้โห มาตีกันทำไมเนี่ย
นอนคว่ำดีๆไม่งั้นจะนอนโก่งตุ่นงั้นจะนวดไงเรา
โอ้โหก็บอกให้นอนคว่ำก็นอนคว่ำมา
เล่นเป็นเด็กๆไปได้
อ่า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  ตึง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 โอ้โหจะบ้าเหรอมันนวดนะเนี่ยไม่ใช่มา
โอเคโอเคไม่เล่นแล้ว
หมอลำ โอ้
ดีๆนะ
ดีดหายไม่ได้
อืม
โอ้โหตรงนั้นแหละจะจะโอ้โหสุดยอดมากเลยซาร่า
โอ้เป็นไงคะจ๊อบไม่เปลี่ยนชีวิตจ๊อบไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยสุดยอดโอ้
เป็นไงคะเนี่ยซาร่าเนี่ยมือหนึ่งเลยนะเขาบอกซาร่าเนี่ยเป็นมือเทวดาจับอะไรกัน
อืม
อ้าว
ไปหมด
น้องโชติ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีค่ะตามสบายตามสบาย
โหมันสุดยอดมากเลยซาร่า
โทษนะคะโทษนะคะ
สบาย
ถ้าคุณโทรเข้ามาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับมีบริการนวดฟรีถึงบ้านเลยนะ
สบายใหญ่เลยนะธง
โอ้สบายมากพี่เดี๋ยวตอบผมได้เลยเนี่ย
เคเคได้
กำลังได้ที่เลย โอ้ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้ยอื
เฮ้ย
ม
อีกแล้วเหรอ
อะไรอะคะพี่เนตร
ก็ ข่าวผู้หญิงถูกทำร้ายนะสิเนี่ย ผัวใจโหดรายนี้บอกว่าสาเหตุที่ซ้อมเมียตัวเองเพราะหมาที่บ้านเพิ่งตายแล้วไม่มีอะไรให้เตะก่อนนอน เลยหันมาเตะเมียแทนที่เลวจริงๆเลย
ซ้อมเมียแทนหมา
ทุเรศที่สุด
โอ้ย
นี่นี่นี่น้องชอนน้องชอนน้องชอนไม่ใช่แค่นั้นนะ
โอ้ย โอ้ย
สาเหตุที่ต้องลากเมียมาซ้อมในน้ำเพราะอยากสร้างความแปลกใหม่ให้ชีวิตคู่ จะได้มีรสชาติไม่จืดชืดเหมือนคู่อื่น
ชีวิตคู่มีรสชาติ
มีรสชาติยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
เหรอ
นี่นี่นี่
โอ้ย
ถ้าเพื่อนบ้านยังไม่มาเห็นก่อนเนี่ย ว่าจะลากเมียขึ้นไปซ้อมนู่นบนต้นไม้
โอ้ย
จะได้ให้ชีวิตคู่ยืนยาวก็จะไปยืนยาวได้ยังไง
ลากเมียซ้อมบนต้นไม้นี่มันคนหรือชะนีเนี่ยพี่เนตร
ก็นี่นะสิ
ชีวิตกูมีรสชาติ
โอ้ยหัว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 ชะนีชะนีโอ้ยนวดหนักไปแล้วโอ้ยพี่ปล่อยเขาไปเถอะนะเป็นเรื่องชาวบ้านเขาเรื่องของผัวเมียเขาอ่านข่าวบันเทิงมันก็ได้
แย่จริง นั่นไง
โอ้
นั่นไง
ย
นั่นไงผู้ชายเนี่ยชอบคิดแบบเนี้ยไอ้เรื่องทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวมันก็เลยไม่หมดไปสักทีไง
ก็นี่อยู่เนี่ยทำร้ายร่างกายอยู่นี่ไงโอ้โห
ใช่ เนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆใช่ป่ะแต่ผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ยที่ชอบใช้กำลังรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายคุ้มครองห้ามทำร้ายร่างกายผู้หญิงแล้วอะฮะ
อ๋อ โอ้ ใช่โอ้ยโอ้ยมันเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
แค่นี้ทำเป็นร้อง แค่นี้ทำเป็นร้องใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
เลิกไปเลยนะ
โอ้โหโอ้โห
ชอบมากไม่ใช่เหรอให้ผู้หญิงมาบีบบีบนวดนวดเนี่ย
โอ้โหเขายังไม่ทำอะไรเลยอะ
ขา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 นี่ไง
หนักๆเลยหนักๆ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนถ้ามีกฎหมายทำร้ายผู้หญิงแล้วมีกฎหมายห้ามทำร้ายผัวไหมล่ะ
นี่ไง
ไม่มีเพราะฉะนั้นทำได้เต็มที่ไม่มีความผิด
โอ้โห
ได้เลยแบบนี้
อะไรเนี่ย โอ้โห
ชอบซ้อมพี่ช่วย
โอ้โห เดี๋ยวผิดอะไรเนี่ยโอ้โห ผัวตัวเองไม่เพ ทำไมไม่ไปทำร้ายผัวเราโอ้ น้องไม่เกี่ยวนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันกลัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ ปวดจังเลยไม่ไหวแล้ว มันจึงท
ห้อง
นเฮ้ย โอ้
ไปไหนเลย
โอ้ยก็ไปไปไหนก็ได้ที่ไม่ทิ้งอยู่อย่างเงี้ย
ไปนวดกัน
ฮะนวดอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วดูดิไหลเขายังไม่หายเลยอะ
โอ้ยโชเรียนมาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วว่าแล้วโชต้องไปสอบให้อาจารย์ดูอ่ะถ้าไม่อดทงอ่ะแล้วโชจะนวดกับใครเรา
หมดไปทั้งตัวแล้วนะเขาขอร้องกันนะอย่าทำร้ายเขาเลยนะ
ครั้งสุดท้ายแล้วว่าช่วยโชหน่อยไม่ได้หรือไงเรา
ไว้ชีวิตเขาเถอะ เฮ้ยพี่นุ๊ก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 มานี่เลยพี่มานี่เลย ได้จังหวะพี่ทำงานเหนื่อยใช่ไหมมันต้องนวดผ่อนคลายใช่ไหมนี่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 เขาเพิ่งเรียนคอร์สนวดมาจากเกาหลี
เฮ้ย
โอ้ สุดยอดเลยปรมาจารย์ลองนอนนอนลองเลย
โอ้ยคอร์สนวดจากเกาหลีเลย
นอนคว่ำเลยนอนคว่ำเลย
โอ้โอ้โอ้ดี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 
นอนคว่ำไว้นอนคว่ำไว้
ดีดีเอาเอาเอาอีหนูเอาไปเอา
เออนี่ทิป
ทิปก่อนทิปก่อนทิปก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าจัดชุดเด็ดๆมานะเดี๋ยวพี่ทิปให้อีกทีนึง
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่ ต้องมาอยู่แล้วเต็มที่เต็มที่เลยนะ
ลงไหมนะ
ไม่ต้องเกรงใจโถไม่ต้องเกรงใจเออพี่นอนอย่างเงี้ยแหละขาตรงๆขาตรงๆ
ขาตรงสองข้าง
เออหลับตาหลับตา
หลับตา
ผ่อนคลายผ่อนคลายคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเขาไว้พี่
ทำไมต้องคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วด้วยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ลืมไปลืมไปพูดผิดคิดถึงพี่พี่เนตรเขาไว้
อ๋อคิดถึงเนตรอ๋อโอเคโอเคดี
ธงนั้นเอาขั้น advance เลยนะ
นี่นะจัดมาชุดใหญ่เลย
จัดเลยนะดัดตัวเลยแล้วกันนะธง
อ่าเอาเด็ดๆเอาเด็ดๆเลย
ช่วงนี้พี่นุ๊กปวดหลังใช่ไหมคะ
ปวดหลังครับ
พี่รับรองหาย
นี่เขาเรียกว่าท่าฤาษีดัด อย่างเงี้ยเนี่ยจะช่วยเรื่องหลัง
เป็นไงพี่
อันนี้ท่าดัดหลังอะไรอันนี้อะไร
ไอ้แต่ตรงตรง ตรงตรงไปสตาร์ทรถรอเลยนะสตาร์ทรถสตาร์ทรถบอกว่า
อะไรเหรอ อะไรนะ
ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องสตาร์ทอีก
ไปสตาร์ทรถรอ
เนี่ยต่อจากท่านี้แล้วเนี่ย
สตาร์ทอีกท่าหนึ่ง สตาร์ทอีกท่าหนึ่ง
ต้องดัดฝั่งนี้
ท่านี้กำลังเริ่ม warm
นะคะ
โอ้
ๆพี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
วันนี้ดัด
สะโพกใช่ไหม
เอาไม่ต้องสตาร์ทแล้ว
อะไร
เรียกรถพยาบาลเลยเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลมาเลย
อะ อะไรอ่ะ ฮะ
เอาแรงๆเลย
ฝั่งนึงแล้วกัน
อีกเอออีกฝั่ง
balance กันนิดนึง
อีกฝั่ง เอาแรงๆเลยใช่ไหม
อ่ะพี่นูค่ะหายใจเข้าลึกๆนะคะหนึ่งสองสาม โอเคไหมอ่ะ
เป็นไงพี่ เป็นไงพี่
โอเคไหมอ่ะ โอ้ย
ไปพี่
อ่ะ
เขาบอกเขาสบายมากสบายมาก
ท่าต่อไป
ต้องอีกต้องอีกต้องอีก
มันต้องเฮ้ยต้องดัดหลังอีกทีนึงอ่ะ
ดัดอีก ดัดหลังอีกรอบนึง
พี่นุ
บุกก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เร็วเร็วเร็วไปไหนไปไหนมานี่ โทษโทษกระโดดกระโดดกระโดดตัวตัว
โอเคยังอ่ะ
ผมว่า ได้ที่แล้วแหละ
นะ
โอเคแล้ว
หิวน้ำมากเลยธง
โอเคเลยนะ บ๊ายบายนะครับ
รักชักศอกของเธอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา
รู้ไม่เคยจะศึกษา
เป็นไงคะจอร์จ
ตึงตึงตึงไม่ลำแล้วใช่ไหม ไม่ลำแล้วใช่ไหม
เป็นอย่างนี้ไง
อะไรเงา
ผู้ชายเนี่ยไม่เคยสนใจแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วยังไงแล้วก็แบบปล่อยทิ้งไปจนเรื่องของความร้อน
ร้อนทำไมอ่ะคนในครอบครัว ร้อนยังไม่ร้อนเลย
ต่อเลยไหม